Let's Change สวยเปลี่ยนโลก
โรงพยาบาลพญาไทสาม ครบทุกความเชี่ยวชาญย่านฝั่งธน
ช่วง Change Talk
มาถึงช่วงของ Change Talk นะคะ แขกรับเชิญของเราในวันนี้แน่นอนค่ะว่าจะสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมได้เป็นอย่างดี
ครับ
ชีวิตของเธอนะคะ วันหนึ่งต้องพบกับเหตุการณ์ที่ทำให้ทุกอย่างพลิกผันไป โชคร้ายเกิดขึ้นกับเธอ แต่ในความโชคร้ายก็มีความโชคดีอยู่ในนั้นค่ะ
ครับและเธอก็ลุกขึ้นมาสู้กับชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะครับจนได้รับตำแหน่งเป็น Miss Wheelchair Thailand สองพันสิบสอง นะครับก็คือน้องชมพู่ภัทราวรรณพานิชชาครับสวัสดีครับน้องชมพู่ครับสวัสดีครับเอ่อเมื่อกี้สักครู่หนึ่งเราได้เกริ่นไปแล้วนะครับว่าเป็นน้องชมพู่เนี่ยมีตำแหน่งเป็น Miss Wheelchair Thailand สองพันสิบสอง พอฟังดูแบบนี้แล้วเนี่ยหลายคนอาจจะไม่คุ้นชื่อของตำแหน่งนี้อยากให้น้องชมพู่เล่าให้เราฟังสักนิดครับว่าเอ่อตำแหน่งเนี้ยเอ่อมีที่มาที่ไปยังไงครับ
ก็เป็นการประกวดนะคะสตรีพิการนะคะที่จัดขึ้นโดยสมาคมคนพิการแห่งประเทศไทยค่ะร่วมกับ
ครับ ครับ อืม
รายการเพื่อนเดินทางค่ะ
ครับ
ที่ให้สตรีพิการทุกคนไม่ไม่จำกัดอายุการศึกษาค่ะได้มาแสดงศักยภาพความสามารถที่ตนเองมีอยู่ค่ะ
ครับ
แล้วในส่วนของน้องชมพู่เองเนี่ยส่งตัวเองเข้าประกวดหรือว่ามีเพื่อนแนะนำให้ประกวดคะ
ก็มีเพื่อนแนะนำอะค่ะ
อืม
ว่ามีการประกวดนี้นะลองส่งส่งใบสมัครไปดูสิเราก็เลยลองส่งไปดูค่ะ
อืม
แล้วตอนนั้นเชื่อเพื่อนเลยหรือเปล่าคะหรือว่ามีแบบลังเลบ้างเล็กน้อย
ก็ลังเลอยู่เหมือนกันนะคะว่าเราไม่รู้จักการประกวดนี้มาก่อนนะคะก็เลยลองเข้าอินเทอร์เน็ตดูว่ามันเป็นอะไรเกี่ยวกับยังไงค่ะก็เลยลองส่งไปเล่นๆก็ไม่ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่าก็ส่งไปดูค่ะ
ครับ แต่ดูแล้วไม่น่าแปลกใจเพราะว่าน้องเขาค่อนข้างจะสวยมากเลยทีเดียวนะครับอืม
อืม สวยมาก ค่ะ คราวนี้หลังจากที่เราได้รับตำแหน่งมาแล้วเนี่ยเรามีภารกิจหน้าที่ที่ต้องทำอะไรบ้างคะ
อืมภารกิจ ใช่ครับ
ก็ภารกิจหลักๆเลยคือจะไม่ได้มีภารกิจที่เราจะต้องทำเป๊ะๆเลยแต่ว่ามันจะเป็นการเอ่อเป็นเป็นกระบอกเสียงสำหรับคนพิการทุกๆคนมากกว่าค่ะว่าให้ผู้คนทั่วไปเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อคนพิการใหม่ว่าเออไม่ใช่ว่ามีแต่ความน่าสงสารน่าเวทนาเท่านั้นนะแต่ว่าเราอยากจะบอกเอ่อกับคนทั่วไปว่าคนพิการอ่ะต้องการอะไรบ้างที่จะมาช่วย
ครับ ครับ อืม อืม
support เราให้เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติอะค่ะ
ครับ ครับพอก็แสดงว่าพอได้ตำแหน่งนี้ก็ถือว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอเราได้ออกไปเป็นตัวแทนของคนพิการนะฮะส่วนนี้ก็คือทำให้หลายๆคนที่ที่เขาอาจจะมองข้ามเรื่องของความสามารถนะฮะก็ได้กลับมามองเรื่องความสามารถมากขึ้นมากกว่ารูปลักษณ์เพียงภายนอกนะครับ
ค่ะอันนั้นแค่ในรูปค่ะแต่ว่าตัวจริงอยู่นี่ค่ะเป็นไงคะเหมือนกับในรูปหรือเปล่า
พอฟังดูอย่างนี้แล้วเนี่ยเชื่อว่าคุณผู้ชมเองชักจะสงสัย น้องชมพู่มีใบหน้าสะสวยขนาดนี้เกิดอะไรขึ้นกับเธอในอดีต
คือทุกคนคงจะมีความรู้สึกเหมือนกันว่า
นะฮะอืม
ทำเพราะอะไรถึงกลายมาเป็นคนที่ต้องนั่งวีลแชร์แบบนี้อยากจะให้เล่าให้ฟังสักนิดนึงว่า
ใช่ครับ ครับ
เหตุการณ์ต่างๆหรือว่าเรื่องราวต่างๆเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
อันดับแรกก็คือเราก็เกิดมาครบสามสิบสองปกติใช่ไหมคะแต่ว่า
ครับ
สิ่งที่พลิกชีวิตเราก็คือเกิดอุบัติเหตุนะคะตอนอายุสิบหกค่ะตอนนั้นอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะก็เป็นคนขอนแก่นแล้วก็วันนั้นไปโรงเรียนนะคะไปฟังผลสอบคือตอนกลับอะค่ะก็
อืม
เราซ้อนสามอะค่ะเพราะว่าเพื่อนคนนึงพ่อเขาไม่มารับอะค่ะเราก็เลยต้องไปส่งเขาค่ะแล้วก็กลายเป็นว่าหนูต้องนั่งซ้อนคนสุดท้ายเพราะว่า
อืม
เหมือนกับว่าเพื่อนบอกให้เราไปนั่งตรงกลางแล้วแต่ว่าเราไม่ยอมไปนั่งคือแบบเราอึดอัดอะค่ะก็เลยแบบเออขอนั่งคนสุดท้ายนะค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ก็ขับรถไปตามทางอะค่ะทางที่จะกลับบ้านก็เป็นถนนเล็กๆคือมันเป็นในเมืองอะค่ะก็ก็ขับไปก็ไม่ได้ขับเร็วนะคะก็คือขับอยู่ตามไหลทางอะค่ะแต่พอดีว่าเอ่อ
ครับ
มันเป็นช่วงพักกลางวันนะคะแล้วก็ตามไหลทางก็จะมีรถยนต์จอดอยู่อะค่ะทำให้เราก็ต้องมาขับเลนเลนรถปกติใช่ไหมคะที่ไม่ใช่เลนมอเตอร์ไซค์ค่ะก็คือแล้วทีนี้ก็มีรถสิบล้ออะค่ะ
อืม
ก็ขับตามมาแต่แบบขับมาแบบไม่เบรกเลยค่ะก็ชนท้ายเลยค่ะ
อ๋อแล้วเราก็คืออยู่ในเลนกลางพอดีเลย
ค่ะ
นะแล้วก็คือรถสิบล้อก็คือแซงขึ้นมาตอนนั้นสลบหรือกระเด็นเข้าไปแล้วตอนนั้นรู้สึกยังไงครับช่วงนั้น
ค่ะ ก็ กระเด็นนะคะกระเด็นเลย
อ๋อตัวกระเด็นออกมาจากมอเตอร์ไซค์
ใช่อันนี้คนเล่าให้ฟังนะคนที่เห็นเหตุการณ์นะคะก็
ฮะแต่จริงๆน้องชมพู่ไม่
คือตอนนั้นมันมันมันเบอร์เบอร์อะค่ะมันเบอร์เบอร์แล้วก็หมดสติไปพักหนึ่งฟื้นขึ้นมาพักหนึ่งอะค่ะค่ะคือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบรวดรวดเร็วมากใช่ค่ะ
จำไม่ได้หมดสติหรือเปล่าครับ อ๋อ เร็วมาก
ตอนนั้นรู้สึกตัวอีกทีนึงคืออยู่ที่ไหนคะ
รู้สึกตัวอีกทีหนึ่งตอนนอนอยู่บน ถนน รู้ตัวอีกอีกทีหนึ่งก็คืออยู่โรงพยาบาลแล้วค่ะ
ตอนที่อยู่โรงพยาบาล น่าจะเป็นสลบแล้วลืมตาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนั้นเลย มองเห็นคุณอาค่ะเพราะว่าคุณอาหนูเป็นพยาบาลที่โรงพยาบาลนั้นค่ะแล้วเขาก็ถามหนูว่าชมพู่ใช่ไหม
ครับ ครับ
ค่ะ
หืม
ใช่เพราะว่าเขาบอกว่าตัวหนูบวมมากอะค่ะบวมจนจำไม่ได้ค่ะแล้วหนูก็ หนูพูดไม่ได้ขยับตัวไม่ได้เลยค่ะทำได้แค่กระพริบตาอย่างเดียวอะค่ะ
ไม่ได้คิดว่าจะเกิดอะไรที่ร้ายแรงกับเรา
ค่ะเราแค่คิดว่าเฮ้ยเราโดนรถชนหนักมากนะค่ะรู้แค่นี้
แล้วเพื่อนล่ะฮะเพื่อนอีกสองคน
เพื่อนอีกสองคนคนขับไม่เป็นอะไรอะค่ะอีกคนนึงขาหักค่ะ
ครับ อ๋อแล้วตอนนั้นเนี่ยคุณหมอที่โรงพยาบาลชุมชนไม่ได้แจ้งน้องชมพู่ใช่ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับเราก่อนที่จะส่งตัวไปโรงพยาบาลจังหวัด
ค่ะไม่ได้แจ้งเลยค่ะเพราะว่าตอนนั้นเราอาการหนักมากอะค่ะจะต้องใส่แบบที่บีบชช่วยหายใจอะค่ะ
อ๋อช่วยหายใจอ๋อเพราะหายใจเองไม่ได้ด้วย
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับแล้วพอไปถึงโรงพยาบาลจังหวัดแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็คือเขาก็เอาเข้าห้อง ไอ ซี ยู แล้วก็เตรียมผ่าตัดเลยอะค่ะ
ผ่าตัดส่วน
ผ่าตัดอะไรคะ
ผ่าตัดเอ่อกระดูกสันหลังอะค่ะเพราะว่ากระดูกสันหลังหักค่ะไปทับเส้นประสาท
อืม อือฮึ
คือณวันที่เกิดอุบัติเหตุจนถึงที่ผ่าตัดเนี่ย ในใจเรามีคิดบ้างไหมว่าเราจะขยับตัวได้ไหมต่อไปนี้ชีวิตเราจะเป็นยังไงบ้าง
ตอนนั้นยังไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะคิดแค่ว่าเรารอดตายมาได้แล้วนะคะเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันมันหนักมากอะค่ะ
อ่ืม คราวนี้ ไอ้ช่วงเวลาที่ มันจะต้องมีคนมาบอกเราอะ ว่าเนี่ยต่อไปนี้คือเราเราเราเดินไม่ได้แล้วอะณตอนนั้นมันเป็นยังไงคะ
ก็คือ เอ่อตั้งแต่วันที่ประสบอุบัติเหตุจนถึงวันที่รู้นี่คือประมาณหลังจากนั้นหกเดือนนะคะ
ค่ะ
คือตอนแรกเราก็ไม่ได้รู้หรอกค่ะว่าเราจะเดินไม่ได้เราก็ใช้ชีวิต ก็รักษาตัวค่ะเหมือนกับว่าคนรักษาแผลค่ะก็รักษามาเรื่อยๆค่ะจนถึงหกเดือนที่หมอบอกว่ารอดูไปก่อนนะเส้นประสาทมันจะฟื้นตัวได้เร็วภายในหกเดือนนะคะเราก็รอค่ะแล้ววันหนึ่งคุณน้าค่ะก็เลยไปถามหมอว่าเนี่ยจะต้องรักษายังไงต่อหลานจะหายไหมค่ะค่ะแล้วก็คือหมอก็บอกว่ามันมันสิ้นสุดการรักษาแค่นี้แหละก็ทำได้เพียงกายภาพต่อไปเรื่อยๆค่ะก็คือจะจะเดินไม่ได้อีกแล้วค่ะ
ณตอนนั้นใครเป็นคนเอาข่าวนี้มาบอกเราอะคะ
ก็เรานั่งอยู่ในห้องนั้นด้วยค่ะ
โอ้โหแล้วความรู้สึกที่เราได้ยินตอนนั้นเป็นยังไงบ้างอะ
ค่ะ ความรู้สึกตอนนั้นเลยคือทำอะไรไม่ถูกมันมันไม่รู้จะรู้สึกยังไงอะค่ะคือเราเราก็ทำใจตลอดเวลาหกเดือนที่ผ่านมาอยู่แล้วว่า เออเรา เราอาจจะเดินไม่ได้แต่ลึกๆแล้วเราก็ยังมีความหวังอยู่อะค่ะแต่พอหมอพูดอย่างนั้นแล้วเราได้ยินเราก็คือ มันแบบ มันเสียใจมากอะ เสียเสียใจมากเลยวันวันนั้นนะคะแต่ว่าพอ ก็คือร้องไห้ร้องไห้ตั้งแต่ต่อหน้าคุณหมอแล้วอะค่ะก็กลับกลับมาบ้านก็ยังร้องไห้อยู่แต่แบบก็พยายามไม่ไม่ร้องไห้ให้ที่บ้านเห็น
คราวนี้หลังจากที่เราร้องไห้กับตัวเองอยู่กับความรู้สึกตัวเอง ถึงจุดไหนที่เรายอมรับแล้วก็ ใช้ชีวิตได้อย่างปกติ มากขึ้น
อืมก็คืออย่างที่บอกว่าร้องไห้ตั้งแต่วันตั้งแต่ที่รู้ใช่ค่ะก็คือก็ภายในคืนนั้นแหละค่ะเราก็ร้องไห้ตั้งแต่ตอนเช้าจนถึงตอนกลางคืนจนถึงดึกเลยอะค่ะค่ะก็ร้องร้องร้องจนเหนื่อยอะค่ะแล้วก็รู้สึกว่ามันร้องไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรค่ะ
ที่หมอบอกเลย
ก็คือพอพอคืนนั้นปุ๊บเราก็รู้สึกว่าร้องไห้ไปแล้วไม่มีประโยชน์
ใช่ค่ะ
จากนั้น step ต่อไปคืออะไรคะ
ก็คือลุกขึ้นไปเปิดคอมแล้วก็ดูว่า มหาลัยไหนรองรับคนพิการบ้าง
โห จริงเหรอ
<laughs> ใช่ค่ะ
เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมคะพูดมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยคุณผู้ชมหลายคนคงจะรู้สึกเหมือนกันนะคะว่าคนคนหนึ่งที่มีความฝันว่าจะมีอนาคตที่เราวางเอาไว้แล้ววันหนึ่งต้องมาเจอกับเรื่องราวที่ถือว่าโชคร้ายแล้วก็ทำให้ชีวิตนั้นเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงตอนนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งนะคะช่วงหน้าเราจะมาดูกันว่าก้าวต่อไปของเธอคนนี้จะเป็นยังไงค่ะ
ช่วงหน้ากลับมาฟังน้องชมพู่กันต่อว่าเธอมีวิธีการรับมือกับปัญหานี้อย่างไร อีกสักครู่ค่ะ
ชีวิตคนเราอ่ะมันไม่ได้โชคร้ายไปซะทุกวันนะคะ
อืม
มันต้องมีสักวันแหละที่เราโชคดีบ้างค่ะ
อืม
พรเกษมคลินิก
Let's Change สวยเปลี่ยนโลก